Wow, <laughs> nice. <laughs> Ooh, nice one. Nice fish. Wow, good. เอาขึ้นได้อยู่วะมีที่ขึ้นอยู่เนาะมันหินมันมื่นเนาะกลัวล่มเนาะปืนจนเปียงหมดแล้วเป็นห้อยได้ปลาหลายแล้วว่าจะไปก่อนนะเด้สีห้องก็แม่นหลายแล้ววะตกเราไปกินส้มหมูป่าปิ้งส้มหมูป่าลงไปแป้มได้สองตัวเลยได้สองตัวเลยไหนผู้พินบอกมากก็เอานั่นมาซ้ำเอาแนวดังไฟครับ
นี่แมงฟ้องจับตัว
อันนั้นอันนั้นป้าป้าได้ป้าได้แกนป้าป้าได้หอยฮะนี่ฮะลางวัดร้อนบ่
เอาคนหน่อยเอาคนนั้น
โอ้ได้พ่อหางมาดิพ่อหางพ่อหางจะให้ไม่เลยไม่เลยให้เลยโอกาสมาหมดมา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 ให้ป้าป้ามาให้มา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 ให้ป้าป้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปละไปละมามาเนี่ยมาไม่เลยอเมริกาอเมริกาอเมริกาให้สี่ตัวเออเขาเห็นตรงนั้นตกลงได้เลย <laughs> พูดเปื้อนเงินมัดพูดน่ะพูดน่ะไปบอกกันมาเพชรเพชรแพ็กป่ามาแพ็กป่านะยังง่ายเหมือนเก่าอ่ะโอ้เอาไว้หลายๆนี่แต่อันนี้เป็นปลาคิงปลาคิงนี่ปลาคิงนี่กินดิบก็ได้สุกก็ได้ได้ทุกเมนูนี่มันล่ำนี่นี่ปลาอย่างดีนี่ตัวนี้อันนี้ลองลงมาเป็นปลาปลานี่ปลานี่ปลาเวทแช่แข็งนี่แวกจุ่มไว้อย่างเรียบร้อยนี่นั่น นี่ปลาเวท แล้วละแล้วละ ปลาเราไปใส่แข็งเอาไปแช่แข็งมาดิเอาไปใส่ตู้ ไข่ ไป อันนี้จะแปลงลูกชิ้นเสร็จไหม ขูดเอาขูดเส้นกระดูก นี่ไข่ไว้ใส่หัวมุกหัวนึ่งมา เอาดองกินสดเอากินดิบก็ได้นี่ไข่นี่กินดิบกินสดก็ได้ เครื่องใน อันนี้เป็นปลาแจ็คนะนะ ลูกของปลาแซลมอนนะนะลูก มันบ่ใหญ่นะปลาเลย อันนี้เป็นท้องมัน นี่เป็นหัวนี่หัวหนึ่ง ได้อย่างหัวหนึ่ง จำพองนี่เป็นอเมริกาเขาบนนิยมกินนะ แต่เป็นคนเอเชียมากิน โอ้สุกแล้วเลย ยาตำน้ำพริกนี่ โอ้แยกไว้อัน
นี่นี่นี่ต้มโดนหน่อยหนึ่งนี่
นี่หอยไปหน่อย หอยนี่ หอยนี่ซื้อหน่วยหนึ่งสี่เหรียญนี่เนาะนี่เนาะนี่ครับบอก สี่เหรียญสี่เหรียญนี่สี่เหรียญร้อยกว่าบาทนี่อันหนึ่งนี่ เป็นอันหนึ่งครับ อันนี้ครับอันนี้ นี่เออ ร้อยกว่าบาทนี่นะ ของห้องหอยของสั่ง มาซุปแครมถ้าเป็นยำจืดมันจะจางนี่เป็นน้ำทะเลมันอยู่น้ำทะเลมันแซ่บ นี่ข้าง โอ้ ข้างในฝานี่ข้างในฝานี่อ่ะมีต้มเห็ดมีแต่อาหารป่าทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย
เฮ็ด ต้มกิน ต้มกินกับแจ่ว
อยู่แก่ธรรมชาติ นี่แต่เนี้ยส้มหรือจะจะลูกชิ้นโอ้โหอันนี้เศษเศษมันได้ขูดตรงลูกชิ้น อืม ส้มหมูปลาปิ้งส้มหมูปลาแล้วไม่น้องเนอะ ต้องปิ้งไปแล้วไฟมันห้อนได้หรอ เดี๋ยวเขาปวดมาปิ้งกินน้ำน้ำพอเขาโต๊ะเบ็ดกับพังหน้าล่ะ อืม ไม่เหียบอยู่ไหน
สุกเราก็ใส่จานอันนี้ สุกเราก็ใส่จาน
ยุ่งหลายเป็นในลายในลายยุง ในพ่นยุง จูบ ไก่ชุกกันเนอะไก่ชุกกันเนอะ มันมีหลังหลังข้างๆนี่เขาจะขาย เพิ่นแก่แล้ว เพิ่นจะขายล้านปลาย สามสิบกว่าล้านบาทนี่อันหลังข้างๆนี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ งามกว่าเฮือนหลังนี้งามกว่าเฮือนลูกสาวนี่ นั่นเห็นบ่ มันมีสองหลัง มีสอง มีสอง สองหลัง มีกล้ามีอย่างหมดเลย นะ ที่ดินก็กว้าง พี่น้อง มาเอาเด้อไผเอาเด้อ มันมี ลูกสาวบนค่าหลายหลังฮะ อืม ไปตรงนี้มันแห้ง
นี่ไปตึกปลาแล้ว
ยุ่งเนาะ
นี่ไปตึกปลาแล้ว
เดี๋ยวล่ะตึกปลาเข่งได้เขามีหน้าที่คั่วปลา ส้มสุกให้ดีก็ได้แล้วนะ
เป็นน้ำมัน
ฮะ มันหมูป่าผสมหมูบ้านอ่ะนี่หมูผสมมันเป็นหมูป่าได้นะ ไม่มัน ถ้าเป็นหมูป่าแต่มันจะไม่มันเลยนะ กินเหลือแต่เมื่อคืนอาหารป่าป่า พอมันตั้งบนเอาไว้เอาไว้เล่นนั่น ตั้งบนยุงก็มีมัน ส่วนหลายเฮือนแถวนี้เขาจะบอกขายเลยพี่น้องนอกจากเขา เมื่อยเขาเฒ่าเขาแก่แล้ว มีดมันเปิดเออไว้ไหนได้จะเปิดเอาไว้นอกเลยมีดมีดคั่วปลามา มีดตัวนึงเขา จักเอาไปลืมที่ไหนห้อง อันนี้เครื่องพ่นยุง อันนี้เป็นอาใส่น้ำยามันทางนี้อันนี้ใส่ถังถังแก๊ส เปิดความร้อนอยู่ เอออุ้ยอุ้ยไฟทางเขากินอุ้ยอุ้ย อ๋อปรากฏของเมื่อก่อนเนาะโมนี้นะครับนี่ โอ้ดีแล้วเนาะโอ้พัดก็ยังได้อะเอาไปถอกใส่ถังนี้เออ
พอเอาว่าไหนมาทั้งเปีย
เออ
นอกกันดู
ถอกลงเป็นปุ๋ยก็เป็นอย่างไรเขาพักกันน่ะ ถอกลงเธอมัน มันเป็น โดนๆยังเห็นได้เทื่อนึง มันได้ตลอดมันเขาไม่ลายมันขึ้นมาลาย มันสุกมันสุกแล้วแหละของเอ๋ยมันสุกหลายก็มันแซ่บแหละของส้มจ้ะนะ เอาออกได้ละออกได้ละ เออเออเอาเอาเอาให้ก่อนเออ สุกเกินไปแล้วมันแข็ง ตักตักใหญ่ไปสองตอนตอนใหญ่ เขามันสุกบ่เอาตัวที่มันแห้งก่อนแล้วนะตัวมันสุกก่อนนะนะ ตัวเออตัวนั้นก็ได้สองสามมันจ้ะ อืมพอละพอละ จะพัดว่ากูเหรอวะ พัดแล้ว เขากินยังกินพระพระกุด นก ตกปลาคิงปลาคิงอันปลาที่อันนั่นเขาว่าให้เอาอยู่แม่น้ำนี่แม่น้ำนี่เขาปล่อย เป็นธรรมชาติ เขาให้เอาแต่ปลาอย่างอื่น ปลาคิงเขาบอกให้เอา ต้องไปเอาอยู่ห้วยทางหน้าบ่ โอ้แม่งหกเจ็ดคนหมดวะตกมัน สามสี่คนห้าหกคนหมดนะ ถ้าเขาดึงคนตึกตับตึกตับขึ้นเขาแล่นไปก็หลายมีหลายเลย โหโต๊ะข้อปลาเขาย้ายไปพูดแล้ววะ โอ้ that's good ห้องหนึ่งพี่น้องห้องหนึ่งเขาให้เช่าหกร้อยสามร้อยหาหกร้อยเหรียญต่อคืนพี่น้อง แต่ทุกคนต้องมาเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เป็นหกเจ็ดมื้อขึ้นไว้นะ บางคนเขาก็อยู่เป็นเดือนเป็นอย่างเลยเขาส่วนหลายมาแต่ยุโรป ชั้นลุ่มเนี่ยเอาไว้ให้เขาเช่า เลย อันนี้ปลา พอแล้วแหละได้แล้วแหละได้แล้วเอาหมดเลยนะ ควันเข้าตา แม่เล็กน้อยปิ้งเชลี่กินปิ้งปิ้งเช้าเนี่ย ได้ยังกินได้อยู่นะเนี่ยยังดีอยู่นะเนี่ย เข้าไปกินข้าวไปพี่น้องเนอะไปกินอยู่ชั้นบน มาเนอะมาเนอะไม่ได้กินอาหารป่าไม่ได้อาหารป่าทั้งนั้นเลย
ลูกกิน
อืม
ไปให้เอลลี่กินอยู่หอค่ะ
คุณนอนนอนอยู่ห้องรับแขกนั่นเหรอ